เทพีแห่งชัยชนะมอบรอยยิ้มให้ฉันแล้วล่ะค่ะ
คนที่จะหัวเราะที่หลังแล้วดังกว่าคือฉันนี่
ฮะ เฮ้ย เพื่อที่จะได้อยู่กลุ่มเดียวกับอิจิกะ เราจะแพ้ไม่ได้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยา
นั่นน่ะกล้องของอิจิกะเหรอ
โอ้ เอามาจากบ้านไว้ถ่ายรูปที่ระลึกตอนไปทัศนศึกษากันยังไงล่ะครับ
รูปที่ระลึกเหรอ
เออ ก็จะถ่ายรูปทุกคนในห้องเวลาแยกย้ายไปทำนู่นทำนี่กันยังไงล่ะ
แยกย้ายไปเหรอ
หมายถึงอยู่คนละกลุ่มเหรอ
เรื่องสำคัญขนาดเนี้ยทำไมถึงไม่ยอมบอกกันเลยล่ะคะ
อะไรกันเนี่ยทำไมต้องโกรธด้วยเล่า
เนี่ย
คงเป็นทัศนศึกษาที่สนุกนะคะ
นั่นสินะ
きっと会えるよ、笑顔と涙を抱いて君と一緒に。明日の空は何色に変わるかな。自分の力で輝かせてゆこう。知らないことだからドキドキするね。試したいもっと限界は決めなくていい。気づいて風の声が教える。進もう次の物語へと。羽ばたいて負けそうでも逃げたりしない。君と刻む時を信じてゆこう。光まで笑顔と涙を抱いて大切な人守るために強くなれ。
ตอน Looking for Memories โอ้โหย
ว้าว ที่นี่สวยจัง
ที่พักแบบญี่ปุ่นเลยล่ะ
ทุกคนเร็วเข้าเร็วเข้าสุดยอดเลย
อ๋อฮะ เฮ้ย
อ้าย จริงด้วยสวยจังเลยอ่ะ
กันขนาดนี้สภาพเราจะขนาดไหนเออเอย
ฟังนะคะทุกคน จากนี้จะให้ทุกกลุ่มแยกย้ายกันตามอัธยาศัยนะคะ
ตอนเย็นเราจะไปชมวัดคิโยมิสุด้วยกันเป็นหมู่คณะนะ เมื่อถึงเวลารวมพลให้มารวมกันที่จุดนัดหมายด้วย เข้าใจแล้วนะ งั้นแยกย้ายได้
ปวดระบมไปทั้งตัวเลย
เออ
ฮะ
สัมภาระของโอริมุระคงมาถึงแล้วนะคะ
เฮ้ อืม
มีอะไรเหรอ
คือว่ามีสัมภาระที่ไม่คุ้นตาถูกส่งมานะสิ
หืม
ดิ้นได้ด้วยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
แต่เต้นเจ๊ทาเตนาที่เองจ้า
คุณฮาไตนาชิ
พี่เองเหรอคะ เอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่แบบนี้สิ
อ๋ออ๋อ ที่จังอย่า
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวก่อน พี่ยังไม่ได้ ช่วยหน่อยสิอิจิกะ
อ๋ออ๋อ เฮ้ย โอ้ย เล่นอะไรของเขากันเนี่ย
ความรู้สึกอันไม่จีรัง ยังพริ้วไหวตามลมใบไม้ร่วง ในที่สุด ก็ถึงฤดูแห่งความรักแล้วสินะคะ
เฮ้เซซิเลีย
เอ๊ะ
สวยสุดๆเลยนะเนี่ย
เอ๊ะ โธ่ใจร้อนจริงๆเลยถ้าอยากถ่ายรูปฉันแล้วก็ก็บอกกันดีๆก็ได้นี่คะ ถ่ายออกมาสวยหรือเปล่านะ ขอฉันดูหน่อยได้หรือเปล่าล่ะคะ
อ๋อ สวยใช่ไหมล่ะใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย
คุณอิจิกะนี่หมายความว่ายังไงกันคะ
ฮะ เฮ้ เอา นี่ฉันถ่ายเบลอเหรอ
ไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นนะคะทำไมคุณอิจิกะถึงได้ นี่ โอริมุ
ฮะ
โอริมุ ถ่ายรูปให้หน่อยสิ
ได้เลย
โอริมุระคุงทางนี้ด้วยขี้โกงขี้โกงมาถ่ายให้ทางนี้ด้วยสิ
เขา เข้าใจแล้วล่ะนะ งั้นตามคิวนะ
โอริมุระคุงถ่ายถึงยอดปราสาทเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอจะถ่ายด้วย เป็นสีทองจริงๆด้วยปลาคาร์ฟเต็มเลย
ดูสิดูสิมีเจ้าสาวด้วยล่ะกิโมโนสีขาวนี่สวยจริงๆ
ฮะ อิจิกะ
ฮะ อ๋อ
ทำอะไรอยู่เหรอ
เลนส์แคปมันตกลงไปในร่องนี้นะสิ
อืมมือฉันน่าจะเข้าไปได้นะลองดูมะ
อ๋อโทษทีนะ
อ้าวฮึบ อืมมืดแบบนี้มองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
สงสัยจะไม่ได้จริงๆแฮะ
<laughs> ไม่มีปัญหาลองอิจิกะ อุ๊ย อุ๊ย
เออคือเช้า
อุ๊ย
มันมองเห็นแล้วแหละ
เอ๊ะแต่ฉันยังมองไม่เห็นเลยนะ
เปล่ามันไม่ใช่อย่างนั้น
ได้แล้วล่ะ เฮ้ย เอ้าอิจิกะ
แต่แต่ thank you แต่ว่าแบบว่า
เป็นอะไรอะอิจิกะ
คือ มัน มันร่นขึ้นมาแล้วนะ
หืม ฮะ เฮ้ย
เออคือโทษที
งั้น ถ้านายอยู่กับฉันอีกสักแป๊บแล้วฉันจะยกโทษให้
อ๋ออ๋อ
อากาศดีนะ
นั่นน่ะสิ เย็นสบาย
ชื่นสดชื่น
ใช่
ถึงการพึ่งพระพึ่งเจ้าจะไม่ใช่นิสัยของเราแต่ถ้าไปศาลเจ้าที่ดังเรื่องสมหวังในรักแล้วก็มันก็คุ้มค่าที่จะลองนะ <laughs> ขอให้ อิตาบ้านั่นรู้สึกตัวสักนิดก็ยังดี เอาละ เอ๊ะ บังเอิญจังเลยทำไมเหรอศาลเจ้านี้ดังเรื่องอะไรเหรอฉันฉันเห็นว่ามันใกล้ดีก็เลยลองแวะมาดูหน่อยนั่นนะ
ฉันฉันฉันก็แค่บังเอิญเดินผ่านมาเหมือนกันนะคะ ไหนๆแล้วก็เลยว่าจะแวะไว้สักหน่อยนะคะ
อ้าวเหรอ เอ้ยเฮ้ย
ขอให้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง
คุณลอล่ามาตั้งแต่ตอนไหนคะ
ว่าแต่เมื่อกี้เธอพูดว่าอะไรนะ
อือ ก็เห็นเขาบอกว่าให้ขอแบบนี้
เฮ้ย
ทุกทุกคน
ฮะ
ไง
คุณอิจิกะ
คุณอิจิกะ
หื
เฮ้ย
เออเออ
คุณชาลอตเฮ้ยนี่มันหมายความว่ายังไงกันคะ
อย่าบอกนะว่าแอบไปชวนเด็กตัดหน้ากันอะ
เปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ใช่เนอะสิจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันเล่า และอีกอย่างถ้าโกรธบ่อยๆเข้าเขาว่าตีนกาจะขึ้นเยอะด้วยนะเออ มาทัศนศึกษากันทั้งทีสนุกกันให้เต็มที่เถอะนะเออเหอะ หยี ไงเป็นอย่างนี้อะเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
อาจารย์โอริมุระ กลุ้มใจอะไรหรือเปล่าคะ
เออ เพราะที่ผ่านมามีนักเรียนถูกเล่นงานหลายครั้งแล้วนะสิ ช่วยระวังให้เด็กๆทัศนศึกษาอย่างสนุกสนานด้วยกันแล้วกัน
ค่ะ
โอ้ยโอ้ยเหมือนจะหนีพ้นจนได้นะเรา
ว้ายอ
ฮะ
ริโมนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณโฮโฮน
ฉันถูกคันจังไล่ตามอยู่นะ
ฮอนเน่รอก่อนโธ่จะวิ่งไปถึงไหนเนี่ย
คานซาชิ ทำไมแต่งตัวแบบนั้นน่ะ
อิจิกะ
ฮะ
ไม่ไม่ใช่นะอิจิกะ คือแบบว่าทุกคนแนะนำให้เช่ามาใส่ก็จริงแต่ว่า ฉันก็พยายามบอกแล้วว่าไม่เอาแต่ก็แบบว่า
แต่ฉันว่าดูดีมากเลยนะ
จ จริงเหรอ
อ่ะฮะ เฮ้ย
ยืนยันเป้าหมาย
เย้
อะไรดูดีอย่างนั้นเหรอโอริมุระอิจิกะคุง
ไหนนี่มัน
อภัยให้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ไงสวยละสิ
อย่า อย่าหวังว่าจะรอดค่ะอิจิกะ
หยุดนะ
เงยเงยเฮ้ยเฮ้ยเห็นกันเถอะคาซาชิ
อิจิกะ ระวัง
ไหนอะไหนหยุดเงย
เอ๊ะอิจิกะ
อบ เฮ้ย
นี่นาย
ฮะ
นี่ทำบ้าอะไรอยู่ไม่ทราบ
เก๋
อืม อร่อยจังเลยค่ะ ขอบคุณที่เลี้ยงนะคะคุณอิจิกะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะเนี่ย
ทำไมยะ
เออ
มีปัญหาหรือไง
เอ้ย
ที่ยกโทษให้ด้วยของแค่นี้น่ะถือว่าบุญเท่าไหร่แล้ว
โอ้ย
ว่าแต่ว่าโฮกิเธอรู้จักร้านดีๆด้วยเหรอเนี่ย
เออ เออเออก็เออก็นิดหน่อยอะ เป็นร้านที่อุตส่าห์หาไว้เพราะกะจะชวนอิจิกะมากินแบบสองต่อสองแท้ๆ
ฮัม อืม อร่อยจัง
เฮ้ย ฮะ มีอะไรหรอ
อ๋อ นี่มันอะไรนะ
ก็ขนมญี่ปุ่นไงล่ะลอร่า
ว่าไงล่ะลองชิมสักชิ้นไหม
เอ๊ะ เออ เออ
โปรดปราณีเราด้วย พวกเราเกิดมาเพื่อให้ทุกคนกินเข้าไป ในท้องก็มีถั่วแดงอร่อยๆอยู่ด้วยนะ
แต่ว่าฉันน่ะ
งั้นเธอน่ะ กินฉันก่อนเธอนะ
เออ เออ
ลองกินดูสิอร่อยดีนะ
อืม อืม ฮะ อร่อย
เห็นไหม เมื่อก่อนเคยบอกเอาไว้ว่า จงจำให้ดีว่าเคยมีใครอยู่สินะ
อิจิกะ
โฮกิ ไม่ได้อยู่กับทุกคนเหรอ
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าหลงมาได้ยังไง ว่าแต่ว่าเหมือนข้างหน้าจะมีป่าไผ่ที่สวยมากเลยนะ ไปดูมาหรือยังล่ะ
เฮ้ ยังไม่ได้ไปเลย ไปด้วยกันไหม
ฮะ นั่นสินะ ที่นี่สงบดีจังเลยเนาะ
นั่นสินะ
ฉันน่ะอยากจะมาที่นี่ให้ได้สักครั้ง กับนายน่ะ
อ๋อ เมื่อก่อนฉันเคยมาเดินเล่นกับโฮกิแบบนี้ใช่ไหม
เอ๊ะ เออนั่นสิ หลังซ้อมเสร็จนายก็ชวนฉันเดินเล่นอยู่บ่อยๆ
น่าคิดถึงจังเลยเนอะ
เป็นอะไรไปน่ะ ดูไม่ค่อยสมกับเป็นนายเลย
เอ๊ะจริงเหรอ อ๋อใช่โฮกิถ่ายรูปกันไหม
ทำไมรังเกียจฮะ
ฮะ
ฉันถ่ายให้เอาไหม เธอสองคนจะได้ถ่ายด้วยกันไงเล่า
งั้นรบกวนด้วยนะครับ
ว้าว ขอบคุณมากเลยนะคะ
ดูดีมากๆเลยล่ะทั้งคู่น่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
เที่ยวให้สนุกนะ โอริมูระอิจิกะคุง
เย้ เมื่อกี้ฉันบอกชื่อด้วยเหรอ
ไม่นี่
เวทีฮิโยมิสุนั้นเป็นระเบียงซึ่งสูงจากพื้นถึง สิบสาม เมตร ถูกเรียกกันว่าเดือยขื่ออเวจี เพราะถูกสร้างด้วยการประกอบไม้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ต้นเข้าด้วยกันค่ะ
โอ้ สวยจังเลย สุดยอดไปเลยล่ะค่ะ
เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วไปรวมกันที่จุดขึ้นโมโนเรลนะคะ
ค่ะ
สวยจริงๆเนาะ
ฉันไปดูของฝากก่อนนะ
นี่นี่อ้อไปดูทางนั้นกันไหม
นั่นสิ
ฮะ
การถ่ายรูปผู้หญิงโดยไม่ขออนุญาตเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าชื่นชมเลยนะ
อ่ะมันก็
เอาเถอะ งั้นขออีกภาพกันแล้วกันนะ
แบบโอ้ย หืม
อิจิกะ
โอ้มีอะไรเหรอ
ฉันอยากดูรูปที่ถ่ายวันนี้นะ
ได้สิ นี่ไง
เฮ้ ถ่ายเยอะขนาดนี้เชียวเหรอ
อบ อบโอ้
ขอฉันดูด้วยคนสิคะ
เฮ้ อบ
อืม
อบเอ้ยโอ้ยแต่ละคนโอ้โห
อ่ะนี่ไงนี่ไง รูปนี้น่าสวยมากๆเลยนะคะ
อย่าเบียดมากเฮ้ย
นี่ฉันยังดูไม่เสร็จเลยนะ
โอ้ย เฮ้ย
ฉันก็ยังดูอยู่เหมือนกันล่ะค่ะ
อบ เฮ้ยตตามคิวสิ
โอริมุระคุงฉันก็อยากดูด้วยอ่ะ
ขี้โกงอ่ะ
ฉันด้วยฉันด้วยจ้า
โอ้ย
ฉันก่อน
ไง
ดูด้วย
ถอย
เปลี่ยนได้ไหม
หายใจ
ขอดูหน่อยสินะนะนะก่อนนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โทษทีเดี๋ยวไปเก็บก่อนนะ เฮ้น่าจะอยู่แถวแถวนี้ ใช่หรือเปล่านะ ฮะ นี่เธอ
โอริมุระอิจิกะ ฉันจะมาเอาชีวิตแก ออกมาอัศวินดำ
กิ๊ก
ฮะเซซิเลีย
เอ๊ะ
จะได้เวลารวมพลแล้วแท้ๆนี่จะไปไหนอีกแล้วเนี่ย
คุณอิจิกะยังไม่กลับมาสักทีเลยก็เลยคิดว่าจะไปดูสักหน่อยนะคะ
อิจิกะเหรอ
ทุกทุกคนคนนั่งข้างๆมาครบหรือยังคะ
อาจารย์คะโอริมุระคงยังไม่มาเลยค่ะ
คุณชิโนโนนะกับคุณอาคาดด้วยล่ะค่ะ
นี่ดูสิ อาจารย์ยามาดะ กลับที่พักไปก่อนนะ ถ้าเจอพวกนั้นแล้วฉันจะตามไป
อ่ะค่ะ เฮ้
อะไรอ่ะ
ฮะ
มายืนชมวิวอันงดงามในที่แบบนี้ ไม่เข้าใจความคิดของพวกเซเลบเลยนะเนี่ย
ชื่อหมอกคลึ้มแห่งมอสโกสินะ เครื่องของเธอเนี่ย
นั่นมันชื่อเก่าแล้ว ตอนนี้ชื่อว่า Mysterious Lady นะ
เหรอ
กำลังวางแผนอะไรอยู่ Phantom Touch
ตายจริง รู้ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย คุณซาราชิกิทาเตนาชิ
ฉันไม่ปล่อยให้พวกเธอทำตามใจชอบหรอก
<laughs> อยู่ในสถานที่เหมาะแล้วแท้ๆ แต่ดูเหมือนจะสายไปหน่อยนะนะ มันเริ่มต้นแล้วต่างหากล่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่รู้สิ จะลองเจาะระบบควบคุมดูนะ อาจารย์โอริมุระนี่มัน
ติดต่อทางโรงเรียนด่วนเลยนะขอกำลังเสริมจากกองทัพด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ
ไม่คิดจะเลือกวิธีการเลยสินะ
อิจิกะ
คุณอิจิกะ
ฮะ
ใครจะไปยอมกันแล้วยายเด็กเหลือขอ
นี่แก
นั่นออทรัมไงล่ะลืมซะแล้วเหรอ
ชื่อมาโดกาสินะ ทำไมถึงจะเล่นงานฉัน
ฮะ แกไม่ใช่คู่ต่อสู้หรอก
ว่าไงนะ
เป้าหมายที่แท้จริงของฉัน คือการฆ่า โอริมุระจิฟุยุ
อ๋อฮะฆ่าพี่จิฟุยุเหรอ
高くもっと Beautiful sky 透き通る眼差しへ守りたい輝きが今日も力になるよ。並んだ風に君を感じる。存在が嬉しい。深呼吸して見上げる空は毎日違う顔なんだ。どこまでも行けるね。描いてくここから昨日より強い自分でいたい。いつでも高くもっと Beautiful sky 透き通る眼差しにこの瞬間を焼き付けていく。光れもっと Beautiful sky 翼ごと抱きしめて守りたい輝きが今日も力をくれる。
เฮ้นี่เหรอพลาโมที่กำลังคิดอยู่ตอนนี้ เอาละลองต่อดูหน่อยดีกว่า เอ๊คือตรงนี้เป็นข้อต่อแขนเหรอ อืมอืม เฮ้ย ไอ้นี่ขยับได้ด้วย สุดยอดเลย พี่จิฟุยุต้องติดใจแง่ๆเลย พี่จิพี่จิฟุยุ
ตอนหน้า Infinite Stratos ทู Girls Over